ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสถาปัตยกรรมครั้งใหญ่เนื่องจากมีชาวฝรั่งเศสเข้ามาร่วมในการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นป้อมปราการตลอดจนพระที่นั่งต่างๆในพระราชวงศ์ละโว้ ด้วยพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงโปรดให้เมืองลพบุรีนั้นเป็นราชธานีสำรอง การก่อสร้างพระราชวังละโว้จึงมีการผสมผสานระหว่างศิลปกรรมไทยกับศิลปกรรมแบบตะวันตก ที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือการก่อสร้างอาคารตึกสองชั้นซึ่งอาคารดังกล่าวนั้นไม่เคยปรากฏในงานก่อสร้างไทยมาก่อน นอกจากนี้ยังใช้อาร์คโค้งแหลมเจาะช่องประตูหน้าต่างในงานสถาปัตยกรรมแบบไทยเพิ่มจากแบบดั้งเดิมที่เจาะช่องประตูหน้าต่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตั้ง การก่อผนังหุ้มก็ก่อสูงไปยันอกไก่มีผลทำให้เกิดการทำลวดลายปูนปั้นประดับการจำหลักไม้แบบเดิม พระราชวังละโว้นั้นจากหลักฐานปรากฏว่าบาทหลวงโทมัสเป็นผู้นำแบบแปลนการก่อสร้างมาจากทวีปยุโรปและเป็นผู้อาสาก่อสร้างพระราชวังแห่งนี้ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปด ดังนั้นพระที่นั่งพระราชวังละโว้ตลอดจนป้อมปราการเมืองจึงมีลักษณะแบบผสมผสานระหว่างไทยกับยุโรป สำหรับพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทซึ่งเป็นพระที่นั่งที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชใช้เป็นที่เสด็จออกว่าราชการมีลักษณะคล้ายกับพระราชวังแวร์ซาย ห้องกระจกในประเทศฝรั่งเศสซึ่งท้องพระโรงด้านหน้ามีความยาว สามถึงสี่ ตัวด้านหน้าทำประตูใหญ่มีเพียงประตูเดียวตรงกับที่ประทับ มีหน้าต่างขนานด้านละหนึ่งช่อง ส่วนผนังห้องท้องพระโรงด้านทิศเหนือและทิศใต้มีหน้าต่างด้านละสามช่อง มีประตูหนึ่งช่อง แบบประตูและหน้าต่างของท้องพระโรงนี้ทำแบบโค้งที่เรียกว่ากอติก ท้องพระโรงตอนหลังสร้างเป็นแบบไทยตอนกลางเป็นพระบัญชรใหญ่ รูปสี่เหลี่ยมและสูงกว่าช่องอื่นๆ ข้างพระบัญชรมีฉัตรสี่ชั้นประดิษฐ์อยู่ข้างละองค์ตรงกลางพระบัญชรมีแท่นประทับในเวลาที่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จออกปฏิสันถานกับราชทูตที่เข้าเฝ้าจากจารึกทางประวัติศาสตร์ได้กล่าวถึงความสวยงามของสถาปัตยกรรมของพระที่นั่งองค์นี้ ว่าการตกแต่งส่วนใหญ่นั้นตกแต่งแบบห้องกระจกในพระราชวังแวร์ซาย ผนังบุกระจกเงานำเข้าจากฝรั่งเศส โดยการขนส่งทางเรือซึ่งต้องใช้เวลาประมาณหกเดือน เพดานก็ประดับด้วยโคมไฟระย้า มีผ้าไหมทำเป็นเชิงระบาย ปูพื้นด้วยพรมเปอร์เซีย ผนังด้านนอกพระที่นั่งตรงมณฑปชั้นล่าง เจาะเป็นช่องแหลมไว้สำหรับวางตะเกียง ซึ่งจะเห็นได้จากจำนวนของช่องตามซุ้มประตูและกำแพงพระราชวัง ขณะที่ยอดปราสาททำแบบพรหมพักตามแบบสถาปัตยกรรมไทยประเพณี ซึ่งเป็นการผสมผสานสถาปัตยกรรมไทยและฝรั่งเศสเป็นครั้งแรก พอสิ้นสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กระจกเงาเหล่านั้น พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงโปรดให้นำไปประดับไว้ที่มณฑปพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ก่อนสมัยที่ไทยจะเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ได้ถูกพวกโจรลอกเอาทองคำที่หุ้มพระพุทธบาท และจุดไฟเผามณฑปทั้งหลัง จึงทำให้กระจกเงาสูญสลายหมดไปในคราวนั้น